สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอังคาร เมื่อคืน Full Moon ผ่านไปแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะ หัวใจยังฟูฟูกันอยู่ไหมคะ วันนี้ให้ไพ่สำรับ Mermaid Tarot นี้ ส่งข้อความจากดวงจันทร์ถึงทุกๆคนนะคะ ข้อความจากดวงจันทร์ รักษาดวงใจ รักษาหัวใจให้สดใส ในทุกๆวันนะคะ เช้านี้ดวงจันทร์ และดวงอาทิตย์รักเราทุกๆวัน รักเราทุกๆคนนะคะ พระจันทร์และดวงอาทิตย์ไม่ได้เลือก ว่าใครเกิดวันอะไร ไม่ได้เลือกว่าเราเป็นใคร ทุกๆดวงใจ ธรรมชาติล้วนรักเรานะคะ วันนี้ให้พลังของน้ำ ให้พลังของดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ ส่งข้อความ ถึงคุณหน่อยค่ะ Ace of Cup ในเวลาที่คุณ เศร้าและคุณไม่สบายใจ ต่อให้คุณเศร้าแค่ไหน ดวงจันทร์ก็ยังส่องสว่างถึงคุณอยู่นะคะ เพียงแค่คุณหันมามอง ดูดวงจันทร์ ความสว่างความสดใส รอคุณอยู่ เพียงแค่คุณหันมามอง ตื่นจากความเศร้า ตื่นจากความผิดหวัง พอแล้วกับความทุกข์และความผิดหวังความเศร้า พระจันทร์ส่องแสงสว่างมาถึงคุณแล้วนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่พระจันทร์จะอยู่กับเราอีก สิบห้า วัน ในยามค่ำคืน แหงนมองดูพระจันทร์นะคะ แสงสว่างจากพระจันทร์ทำให้หัวใจเราอบอุ่นและสบายใจ รักษาหัวใจของเราให้สดใสสว่างเหมือนดวงจันทร์วันเพ็ญนะคะ รักษาหัวใจให้สว่างเหมือนดวงจันทร์วันเพ็ญ Queen of Wands ดวงจันทร์ ดวงใจ ดวงอาทิตย์ ล้วนอยู่ในตัวคุณนะคะ คุณมีพลังพิเศษอยู่ในตัวเอง พระจันทร์อยากบอกว่าคุณมีพลังในตัวเอง คุณสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นได้ดั่งที่ใจคุณต้องการนะคะ ความรัก กำลังใจ พลังความรู้สึกนึกคิดที่คุณมี เปลี่ยนให้คุณมีความสุขขึ้นมาในทันทีเลยค่ะ Queen of Wands ราชินีแห่งไม้ ราชินีแห่งความสำเร็จและความสุข ธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติ ธรรมชาติรักเราในทุกๆวันนะคะ Ace of Wands สิ่งที่เราทำมาและสิ่งที่เราต่อสู้มาถึงเวลาแล้วนะคะ ถึงเวลาที่เราจะได้รับผลในสิ่งที่เราทำไว้ สิ่งดีๆจะย้อนกลับมาหาเราเสมอในทุกๆวัน ที่เราคิดดีพูดดีทำดี พระจันทร์ขอให้ทุกคนรักษาคุณงามความดีของตัวเองไว้ คุณมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลง ทุกสิ่งทุกอย่างคุณสามารถเปลี่ยนได้นะคะ เปลี่ยนให้ทุกสิ่งเป็นดั่งใจคุณ The Moon คือพระจันทร์ พระจันทร์ส่องแสงสว่าง ส่งกำลังใจให้คุณนะคะ ขอให้คุณมีความสุขและมีความสบายใจ นี่เป็นข้อความจากพระจันทร์ หากใครกังวลไม่สบายใจ ช่วงนี้ขอให้รักษาความสมดุล ให้ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ น้ำพลังของน้ำช่วยรักษาความสมดุล น้ำรักเราทุกๆคน น้ำทำให้เราชุ่มชื่น และคลายกังวล เมื่อไหร่ที่คุณไม่สบายใจ ดื่มน้ำ พูดคุยกับน้ำได้นะคะ คุณอยากขอสิ่งใด ขอให้คุณโชคดี ขอให้มีความสุข ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้สิ่งดีๆ อยู่คู่กับคุณในทุกๆวัน คุยกับน้ำได้ คุยเสร็จแล้วก็ดื่มน้ำ คุณจะรู้ว่าพลังของน้ำสามารถรักษาและเยียวยาทำให้เรารู้สึกสบายใจขึ้นนะคะ นี่เป็นข้อความจากพระจันทร์ที่ส่งผ่านจากไพ่และผ่านจากนิชา นิชาขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความสบายใจ มีหัวใจที่ฟูฟู เต็มไปด้วยรอยยิ้มและกำลังใจในทุกๆวันนะคะ สิ่งดีๆอยู่กับคุณในทุกๆวันที่คุณยิ้มนะคะ สวัสดีค่ะ